อรุณสวัสดิ์ค่ะ Good morning นะคะ เช้าวันที่ สี่ กันยายนนะคะ วันนี้ก็มีหลวงพ่อเงินนะคะ แล้วก็พระสมเด็จค่ะ หลวงพ่อเงินจะมี แปด องค์ค่ะ แล้วก็พระสมเด็จ สิบหก องค์ให้รับดูรับชมนะคะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนทักปิดได้เลยค่ะ ทุกองค์ราคา สองร้อย บาทเท่านั้น ส่งฟรี แล้วก็มีเก็บเงินปลายทางค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูรับดูรับชมองค์แรกกันเลยนะคะ ไปค่ะ สมเด็จองค์แรกนะคะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ข้างหลังก็ จะมีคำว่าเจ้าสัวมั่งคั่งนะคะ ไปค่ะ ดูเนื้อหามวลสารกันนะคะ องค์นี้นี่เนื้อหามวลสารค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ดูด้วยตาเปล่าก็เห็นนะคะ เม็ดสีแดงเนี่ยก็คือมวลสารหลักของ เอ่อเขาจะเป็นพระกำแพงซุ้มกอนะคะ มวลสารสีเขียวเขาก็เรียกกันว่าดินดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าอะไรประมาณนี้ค่ะ สีเหลืองก็ จะเป็นพวกดินสอเหลืองนะคะ องค์นี้มวลสารค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เนื้อเอ่อวันนะจะเป็นสีออก สีแบบออกครีมครีมค่ะ องค์แรกนะคะ ถ้าดูรูปไม่ทันหรือ ดูคลิปไม่ทันสามารถกดตั้งค่าตรง YouTube ได้แล้วปรับให้เป็น ศูนย์จุดสองห้า นะคะ พี่ๆ หรือไม่พี่ก็ทักไลน์มานะคะ แล้วก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ต่อกันที่รายการที่สองค่ะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ องค์นี้ก็กรอบเส้นซุ้มสวยงามนะคะ มวลสารนะคะ ก็ก็จะมีเป็นผงถ่านก้านธูปนะคะ ที่เป็นสีดำอะค่ะ ไม่ได้ดำเงาอะค่ะ แล้วก็มีแบบพวก คราบลักดำนะคะ ติดองค์พระค่ะ ด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านบนค่ะ แล้วก็ด้านขวาขององค์ท่านนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ องค์นี้จะเป็นรายการที่สองนะคะ ต่อกันที่รายการที่สามค่ะ องค์นี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ เนื้อสีน้ำตาลดูคลาสสิกมากเลย แล้วก็จะมีเส้นพระอาทิตย์อยู่ใต้ฐานตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ที่เขาเรียกกันว่าเส้นพระอาทิตย์นะคะ องค์นี้ก็จะมีเป็นคราบแคลไซต์นะคะ ตามซอกตามมุมนะคะ เกศตรงสวยมากใบหน้ากลมเหมือนเม็ดพุทรานะคะ นี่ค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านล่างค่ะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีพวกคราบน้ำมันตังอิวนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สามนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สี่ค่ะ องค์นี้ก็มีรอยแตกลานเนาะ นี่เลยค่ะ แต่องค์พระสวยนะคะ เต็มซุ้มเลย แต่เนื้อหามวลสารองค์นี้ เอ่อ ผงก้านธูป ค่อนข้างเยอะ ก็ไม่ได้มีแบบว่ามวลสาร เยอะ หมายถึงว่า <laughs> ไม่ได้มีแบบหลายสีอะค่ะพี่ๆ ข้างหลังก็มีมวลสารสีส้มเนาะ ประมาณ สองสาม มวลสาร ด้านข้างนะคะ ด้านบนค่ะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สี่นะคะ อกแบบตั้งมากแล้วก็อกวีด้วยสวยงามนะคะ องค์นี้ ต่อกันที่รายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าก็มีแบบความ ก้างปลาอยู่ข้างหลังนะคะ แต่องค์พระสวยงามค่ะ องค์นี้เกศทะลุซุ้มค่ะ มีชายจีวรนะคะ แล้วก็มีมวลสารของ มวลสารหลักเลยนะคะ ก็คือจะเป็นเอ่อเศษของพระกำแพงซุ้มกอนะคะ จะใส่ไม่มากนักนะคะ แต่องค์พระท่านสวยจริงๆค่ะ จะมีเม็ดสีขาวนะคะ ก็คือเป็นพวกปูนเปลือกหอย ซึ่งก็มีในสมเด็จทุกองค์อยู่แล้วนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าค่ะ ต่อกันที่รายการที่หกนะคะ มาพร้อมกับกรอบ กรอบอลูมิเนียมเหรอ อะไรอ่ะ ก็คือพร้อมห้อยคอนะคะ องค์นี้ พร้อมขึ้นคอค่ะ ขอโทษค่ะ อันนี้จะเป็นองค์พระนะคะ ชอบก็ค่อยทักปิดนะคะ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลย รอชม อี พี หน้านะคะ แล้วก็ขออนุญาต เอ่อ ราคาเบาๆนะคะ พี่จะปิดไปศึกษาหรือสะสมหรือเอามอบให้กับคนที่เรารักก็ได้นะคะ รายการที่หกค่ะ ไปต่อกันที่รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดก็จะมีเป็นแบบพวก คราบ น้ำมัน คราบรักดำเนาะ แต่องค์พระก็องค์ใหญ่ดีค่ะ ด้านหลังนะคะ เรียบกรอบก็มีความเรียบๆนะคะ ก็ห้อยได้นะคะ ดูแบบดูเก่าดีนะคะ องค์ที่เจ็ด ต่อกันที่รายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดด้านหลังก็จะมีรูปของรัชกาลที่ห้านะคะ รายการที่แปด มีสังคติจางๆ ฐานหนา ข้างหลังค่ะ มีพวกแคลไซต์นะคะ ตามซอก ตามหลืบ เฮ้ย เขาเรียกว่าตามซอกดีกว่า อย่าใช้คำว่าหลืบเลย จะมีแคลไซต์ขึ้นเนาะ อันนี้จะเป็นรายการที่แปดนะคะ นอนดึกทีละ อุ้ย ต่อมารายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้า ข้างหลังเป็นตาโร่นะคะ อ่า ดูเนื้อหามวลสารค่ะ ค่อนข้างเยอะเลยองค์นี้นะคะ อกล่องนะคะพี่ๆ แล้วก็มีแคลไซต์ขึ้นทั่วองค์นะคะ ด้านข้างค่ะ มีความเก่านะคะ พระองค์นี้นี่ มีแคลไซต์ขึ้นตรงตาโล่ด้วยนะคะ ข้างข้างหนึ่ง อันนี้จะเป็นรายการที่เก้านะคะ ต่อกันที่รายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบนี่ตาปั๊มสีม่วงนะคะ รายการที่สิบ ตาปั๊มจะเป็นตาปั๊มสีม่วง ก็จะเป็น วัดระฆังนะคะ หมึกม่วงนะคะ ให้ดูเนื้อหามวลสาร มีคราบดินนะคะ คราบต้นไม้ใบไม้แห้งนะคะ ขึ้นอยู่นะคะ เต็มเลย เผื่อพี่ๆท่านใดปิดไม่ทันนะคะ อี พี นี้ก็ยังมีให้ปิดอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นรายการที่สิบนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ มีรอยแบบยุบรอยย่น องค์นี้จะเป็นตาปั๊มสีน้ำเงินก็คือกุบางขุนพรหมปีสองพันห้าร้อย เมื่อสักครู่เป็นวัดระฆัง อันนี้เป็นบางขุนพรหม วัดใหม่อมตะรส ถ้าได้มีโอกาสไปกรุงเทพก็อยากจะไปค่ะ วัดใหม่อมตะรส เพราะปกติเคยไปแต่วัดระฆังนะคะ ก็ไปรับน้ำมนต์มาอาบมาดื่มนะคะ แต่ช่วงนี้ไม่ได้ไปกรุงเทพเลยค่ะ องค์ที่สิบเอ็ดนะคะ ถ้าดูรูปไม่ทันทักขอดูรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะคะ ต่อกันที่รายการที่สิบสองค่ะ องค์นี้ก็มีเจดีย์อยู่ข้างหลังนะคะ เกศทะลุซุ้มนะคะ มีหยกนะคะ มวลสาร ด้านข้างซ้ายนะคะ ข้างล่างค่ะ ด้านหลังเป็นเจดีย์นะคะ สวยดีค่ะ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวดีนะคะ องค์นี้ รายการที่สิบสองนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ มีความเก่ามากเลยองค์นี้ อกตั้งนะคะ แล้วก็อกวีด้วยนะคะ คือส่องไปเนี่ยก็เห็นแล้วเลยอะสัมผัสได้เลยว่าพระองค์นี้มีความเก่านะคะ ที่ผ่านกาลเวลามานานนะคะ มีดอกแรกขึ้นนะคะพี่ๆ เนี่ยปูนเปลือกหอย องค์นี้จะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ต่อกันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ ก็เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ แต่ว่ามีดอกแรกขึ้นเยอะมาก ดอกแรกขึ้นเยอะ แล้วก็ใบหน้าเนี่ยนูนกลมสวยงามมากนะคะ ก็แสดงว่าพระองค์เนี้ยจากการสันนิษฐานนะคะ มีเหล็กน้ำพีเยอะ ก็คือเหล็กน้ำพีเนี่ยเขาจะขับดอกแรกออกมานะคะ อืม เป็นองค์ที่น่าสนใจน่าปิดอีกองค์หนึ่งเลยนะคะพี่ๆ อันนี้จะเป็นองค์ที่สิบสี่ค่ะ เช้านี้ก็จิบกาแฟไปแล้วก็ดูพระไปนะคะ ชิลๆอยู่ที่บ้านนะคะ ต่อกันที่รายการที่สิบห้านะคะ ให้ดูโดยรวมก่อนนะคะ วานะสีขาวจั๊วะเลยองค์นี้นะคะ ใบหน้าสวยองค์พระก็สวยค่ะ สมส่วนดีค่ะ องค์นี้เกศทะลุซุ้ม ต้องดูแบบเนี้ย คือถ้าสองกล้องเนี่ย เบอร์ต้องดูแบบเนี้ย โดยรวม เกศทะลุซุ้มเลย ด้านหลังนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหก ก็จะเป็นวรรณะสีน้ำตาล แล้วก็จะมีพวกคราบแบบเนี้ยขึ้นเต็มเลย เป็นเหมือนคราบอะไร เขาเรียกว่าคราบปูนหรือเปล่า รายการที่สิบหกนะคะ พี่ดูที่พี่ชอบได้เลยนะคะ ถ้าไม่ชอบก็เจอกัน อี พี หน้าได้นะคะ อ่ะ ต่อไปจะเป็นหลวงพ่อเงินแล้วนะคะ เป็นจอบ ใส่ ใส่รีเทนเนอร์ พูดแล้วไม่ค่อยชัดเลย ต้องใส่บ้าง อ่ะ หลวงพ่อเงินนะคะ คือหลวงพ่อเงินเนี่ย เขาเป็นจอบ อันนี้เป็นจอบแบบว่า ต้อง อ่ะ ให้พี่ดูแลพิจารณาเองก่อน เพราะว่ายังไม่ค่อยได้ศึกษาหลวงพ่อเงินเอาจริงๆ แต่มีแบบสองด้าน นี่ค่ะ ทองเหลือง เนื้อทองเหลือง อันนี้องค์ที่สองนะคะ เอ้ย องค์รายการที่สิบ สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปด เนื้อทองเหลืองเงาๆเลยนะคะ ต่อกันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ ไปไวมาก เพราะว่าต้องขออภัยจริงๆ คืออยากเอามาให้ อยากเอามาแบ่งปันนะคะ เผื่อพี่ๆชอบนะคะ แต่ว่าเรื่องของข้อมูลอันนี้ต้องขออภัยด้วย ยัง ยังไม่เป๊ะนะคะ พระสมเด็จก็ยังไม่เป๊ะเหมือนกัน แต่ แต่ก็พอรู้มวลสารไง แต่อันนี้ก็จะมีเป็นจอบเล็กจอบใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้รายการที่สิบเก้านะคะ เผื่อพี่ๆอยากปิดค่ะ เอามาแบ่งปัน ต่อมารายการที่ยี่สิบค่ะ องค์นี้ก็ อ่ะ ลงแว่นให้ดูนะคะ อุดมสมบูรณ์มากนะคะ องค์นี้ มีแบบคราบแห่งความเก่าขึ้นมาเลยนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ต่อกันที่องค์ที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ อันนี้ก็เมื่อสักครู่สีเขียว อันนี้เป็นคราบสีส้มอ่ะแล้วแต่แล้วแต่พี่จะชอบมวลสารนะคะ องค์นี้มีหน้ามีตานะคะ เขาก็จะมีหลายพิมพ์เนาะ มีพิมพ์ที่ตาพิมพ์อะไรเยอะอะ อ่ะ เนี่ยค่ะ ด้านล่าง องค์นี้ก็สวยรายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ เขาก็มีพิมพ์แต่ว่ายังไม่ได้ศึกษาไง แต่อยากเอามาแบ่งปันก่อน ข้างล่างนะคะ คือเคยเห็นแบบเป็นต้นก็มีเลยนะ แบบเป็นต้นเหมือนต้นคริสต์มาสอะ แต่แบบมีเป็นหลวงพ่อเงิน เป็นแบบเป็น บอกไม่ถูก เคยเห็นอยู่ ต่อมารายการที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามนะคะ ค่อยๆดูค่อยๆเลือกนะคะ ค่อยๆตัดสินใจ ด้านล่างของท่านฐานนะคะ ด้านข้าง หมุนให้ดูเลย สามร้อยหกสิบ องศา องค์สุดท้าย องค์ที่ยี่สิบสี่ค่ะ องค์ที่ยี่สิบสี่นะคะ สังคติองค์ที่ยี่สิบสี่เนี่ย เหมือนเขาตัดมาจากกิ่งเลยอะ กิ่งที่เราเห็นอะ ใบหู ก็ ก็จบแล้วนะคะ ยี่สิบสี่ องค์สำหรับเช้านี้ อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่ ก็เดี๋ยวเจอกันค่ำๆนะคะ พี่ๆอยากให้เอาพระอะไรมาลงก็บอกนะคะ <laughs> สำหรับเช้านี้จบแล้วค่ะ จะปิดองค์ไหนทักมาได้เลยนะ ให้บริการตลอดถึงประมาณช่วงเที่ยงนะคะ บ่ายโมงอะไรเงี้ย ช่วงเที่ยงเดี๋ยวบ่ายโมงก็ต้องไปเตรียมตัวขายของนะคะ ก็ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ Have a nice day ค่ะ สวัสดีค่ะ